วันนี้เด็กหนุ่มคนนี้อายุแค่เพียง 32 ปี แต่เขาสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีมูลค่าธุรกิจเป็นร้อยล้านได้แล้วประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจตอนอายุ 27 มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จากคนแบบนี้ ใครก็ได้ไม่เฉพาะคนเนี้ย พอเรียนรู้ปั๊บก็ได้สิ่งใหม่มา พอเรียนรู้ปั๊บก็ได้สิ่งใหม่มา แต่ยุคปัจจุบันท่านต้องเรียนรู้กับบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่อายุน้อยๆ เพราะเขามองเห็นโลกใหม่ เราอยู่ในโลกมา 40-50 ปีแล้ว เราก็มองเห็นโลกใบเก่า อย่างวันนี้ผมก็โพสต์ออกไปว่า ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ เราต้องออกจากคนเดิม ตัวตนที่เราเป็นอยู่นี่แหละ เพราะว่าอะไรครับ ตัวตนของเราที่ผ่านมาถามว่าสำเร็จไหม เพราะเรายังถามหาความสำเร็จอยู่เลย เรายังเป็นหนี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการหมดหนี้เราต้องลาออกจากไอ้คนเดิมที่มันเป็นหนี้อะแล้วทำยังไงอะสมมุติวันนี้เราตกงานยังมีหนี้อยู่ ที่ปรึกษาทางด้านการเงินไม่ว่าครูโค้ชที่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย ให้เราหยุดจ่ายหนี้ก่อน เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หยุดจ่ายหนี้เราจะไม่มีช่วงสูญญากาศให้เราคิดหาเงิน เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ได้หยุดจ่ายหนี้เราก็ต้องไปหาเงินใหม่ หาเงินกูไม่ได้ เราก็ต้องไปหาเงินกู้จริงไหมแล้วเอาเงินกู้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่า มันก็โปะไปโปะมาโปะไปโปะมา ทบกันไปทบกันมาทบกันไปทบกันมา ก็เป็นหนี้กันตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นท่านต้องทำให้สมองท่านเป็นสูญญากาศก่อน ท่านได้มีความคิดได้มีช่องว่างได้มีเวลาว่างเพื่อที่จะไปหาเงิน ไม่ว่าท่านจะหนี้บัตรเครดิตไม่ว่าท่านจะเป็นหนี้รถหนี้บ้านอะไรต่างๆสุดท้ายแล้วมันถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมันก็มีส่วนที่จะเคลียร์ได้อยู่ดี แต่ถ้าถึงจุดนั้นแล้วนะครับให้ท่านหยุดก่อนนะตอนนี้หยุดก่อน ท่านจะได้มีเวลาหายใจครับได้มีเวลาคิด เมื่อท่านมีเวลาคิดเมื่อหยุดแล้ว ท่านลองมาดูสิครับว่าวันนี้ท่านจะหาเงินจากช่องทางไหนได้บ้าง